สวัสดีค่ะ รินนะคะ ตัวแทนจากฝ่าย Marketing และ PR ของ AMG Auto ค่ะ วันนี้นะคะ รินก็ถือโอกาสมาขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอดทั้งปีนะคะ และเนื่องด้วยโอกาสปีใหม่ปีนี้นะคะ รินก็ขอโอกาสนี้นะคะ อวยพรค่ะ ให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญนะคะเฮงๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในปีนี้ค่ะกับ AMG Auto ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจูเนียร์จาก AMG Auto สุขาภิบาล 3 ครับ วันนี้ผมจะขอมาเป็นตัวแทนจากฝ่ายขายทุกๆท่าน เพื่อขอบคุณลูกค้าสำหรับปีที่ผ่านมา แล้วก็อยากจะขอมาอวยพร วันปีใหม่ให้กับลูกค้าทุกๆท่าน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประสบความสำเร็จ แล้วก็ผ่านวิกฤตทุกอย่างไปได้ในปีนี้ครับผม แล้วก็อยากจะฝากถึงลูกค้าที่กำลังติดตามเพจเราอยู่ว่า อยากให้ปีนี้ลองเข้ามาเป็นลูกค้า AMG ดู แล้วเราจะดูแลท่านให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ และก่อนอื่นนะคะต้องสวัสดีปีใหม่นะคะ กับลูกค้าทุกท่านของเรานะคะลินนะคะตัวแทนฝ่ายขายนะคะจาก AMG Auto สาขาเหม่งจ๋ายค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าเรานะคะ ทุกท่านที่ไว้วางใจให้ลิศและ AMG Auto ได้ดูแลท่านตลอดทั้งปีที่ผ่านมาและตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ ในโอกาสปีใหม่นี้ลิศขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ขอให้ผ่านอุปสรรคทั้งหมดที่เราได้พบเจอกันในทั้งปีที่แล้วและปีนี้และปีต่อๆไปไปให้ได้นะคะ และขอให้ทุกท่านนะคะคิดสิ่งใดนะคะ ก็ได้สิ่งนั้นนะคะสมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ นะคะ สิ่งดีๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะลิศและ AMG Auto ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเราจะได้ดูแลท่านอีกนะคะสำหรับลูกค้าเก่าๆของเรานะคะ แล้วก็หวังว่าลูกค้าใหม่ๆของเราจะให้โอกาสเรานะคะได้ดูแลในอนาคตที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากตัวลิศเองและ AMG Auto ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้นครับ ในนาม AMG Used Car วันนี้นะครับ ในวาระปีใหม่นะครับ ยินดีรับใช้และให้บริการกล่าวคำขอบคุณสำหรับลูกค้าในปีที่ผ่านมา และปีใหม่นี้หวังว่าลูกค้าทุกท่านประสบความสำเร็จมีความสุขในหน้าที่การงาน และเราจะผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมณวไกรตัวแทนของศูนย์บริการบริษัท AMG Auto จำกัด ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจกับศูนย์บริการด้วยดีเสมอมาตลอดปี 63 ที่ผ่านมา หวังว่าปี 64 นี้ทางศูนย์บริการ จะได้รับใช้และดูแลบริการรถของท่านอีกครั้ง และจะพัฒนาศักยภาพการบริการที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ